พี่จ่องครับเป็นจังไงบ้างครับ
ใช่ให้ดูหน่อย แล้วที่
เป็นจังไงครับ
ยังยังติดอยู่ตลาดครับ
ยังติดตลาด
โอ้เสียดายปูครับ
ผมจะได้ปุ๊บ โอเคผ่านนะผ่านใช้ได้ใช้ได้ ผมว่าเชฟต้องเงินเดือนเยอะเป็นหลายหมื่นอ่ะผมบอกตรง อันนี้ฮะอันนี้เป็นห้องหน้าอย่าง โอ้โหแฮมชีสโอ้โหยืดไว้ยืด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  โอ้โหกว่ามันจะพุด ขออันหนึ่งใช่ไหมได้ไป
น่ากินหมด
ไม่หมดหรอก
ไม่เอาให้พี่ เอาเอาแต่ว่า ถ้าไปตอนนี้มาได้คนเท่าปิดปิดบ้านละ
ไม่ของทิพย์
เอาอาจารย์เพเตอร์ อ่าวันหยุดก็ได้
อาจารย์แฮกเกอร์ อ่ะของทิพย์
แล้ววันเสาร์เต้ก็ได้
พ่อกินได้แค่ชิ้นเดียว
วันไหนวันที่หยุดอ่ะเจ้าจ้า
อ่ะว่าไงเป็นไง
อร่อย
อร่อยด้วย
อ๋อใส่เอออะไรก็ได้
อ่ะรอจานมันออกมาละสุนาสุนาละ โอเคถือว่าโอเคนะโอเคผมกินละ เราอยู่ที่บุ
ฟ้าสา
ผมจะพาทุกท่านมาพบกับ วันนี้ผมกับเพื่อนๆก็มีนัดกิน พิซซ่ากันนะครับที่ร้านลุงทองคาเฟ่นี่ ผมไปตามหาก่อนอยู่ตรงไหนกันก็ไม่รู้นะครับ บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้แหละฮะ ผมเคยมากินรอบหนึ่งแล้วนะแต่ตอนนั้นยัง ยังไม่ขนาดนี้ ตอนนี้นี่รู้สึกว่า เยอะแยะเลย เขาอยู่ห้องไหนกัน อยู่ตรงไหนกัน มีโฟกซองด้วยนะ โฟกซองด้วย หน้าร้านนี่เลย นะครับ เพื่อนผมอยู่ไหนเอ่ย มานั่งนี่กันแล้ว อิ่มแล้วกะจะปิกแล้วกะ
จ่ายตังค์เลยเลยจะปิ๊กอ่ะ
ใช่ ใจต่างตัวด้วย
วันนี้ผมไม่กินข้าวก่อนเนี่ย เหนื่อยมาก เราไม่ได้เฮียนเนาะเฮียนเซตสิบเอ็ดโมงเกินเนาะ
กิน กิน กินไปกินมาเอามืองอกเลย
ถึงบ้านนะนี่อาบน้ำนี่เฮียนดนตรีต่อแฮมพลิกมาเซตไปส่งคนเฒ่าไปกาดเลย
อ่านี่เอาซ่อมมา
ถามข่าวแล้ววันนี้
เออซ่อมไงก็ปานกินกันแหม
ชีวิตเลย นะ
เอากำลัง
นะ
นี่เลย
อะไรนะ
มันพูดแบบเปิ้งเป็นฝรั่งสักหน่อย
เก้าหกสี่เก้าหนึ่งหกห้าสี่เก้า
โอ้ผัดกะเพรา คุณจะจิ้มพริกน้ำปลาไหมครับนั่นไง โอ้โห ผู้เพ่งเป็นโรคไตแน่
ที่เอากากระเทียม
และถ้าลูกค้ามาใช้บริการครั้งต่อไปนอกรบกวนลูกค้าแจ้ง บ่ายสองค่อยมากิน
เสียกระเปิดอะไรเสียกระเปิดอะไร
หนึ่งร้อยบาท
อ๋อเสียกระเปิดหนึ่งร้อยบาท เสียกระปิดตัวก่อนถ้าเปิดสามเตยเหรอ
อร่อย
โอ้ตายเลยกันปิดมาได้ อืมอร่อยอร่อย
ว่าเหรอ เรื่อยๆไหนซ้อมเล็ก
มาลองกัน
เอาลองดิอ่ะเติ้งเติ้งกินเลย
เอาไหมเนี่ย
อ่ากินให้เพื่อนดูดิ เวลาไม่เป็น มาเลยครับมาลงนี่เลย
ๆแล้วขอโทษ
มี
โอ้ย
มีไข่ด้วย
หนักเลย
อร่อยไหม
อืม
อืมอืมนี่คืออะไร เออนี่คืออะไร
อร่อยเลย
ค่ะ
มาแล้วนี่แหละ
ว่า
สลัดผักย่าง
สลัดผักย่างน่ากินมากเลย อ่ะคุณประมวลชิมให้ผมดูอันหนึ่งครับเพราะผมไม่มีมือครับไม่มีมือกำครับ เอาไหนดีครับคุณเปิงอันไหน คุณเปิงอันนี้มันเยอะๆนั่นแหละ แครอทแครอทปะแครอทปะ
ไม่ไม่ไม่เพราะผมชอบหัวหอม
อ่าหอม <laughs> กูเป้งนี่เปลืองซอสเลย <laughs> นั่นนะ โอ้โห โอ้โหเป็นไงฮะ
กลัวมันร้อนครับ
อะไรครับที่เราไปกินดีเชียงไฮ้
โคตรอร่อยเลยแบบว่า
เมื่อนั้นเหรอ
ผัดกะเพราโคตรอร่อย
อันนี้คือ อ่าเป็นกลิ่นเลมอนออกมา
กินเลมอนตัว ป่ะมันไม่มีกินเลมอนตรงไหนวะ
กินมันกินหอม
ร้อนเนื้อ
น้ำมันงา
มันไงคือมันมันไงแต่ว่า
เออ
มันจะมีส้มๆหน่อย
เออส้มๆหน่อย
ที่นั่นคือน้ำเลมอนมันมันราดออกมา
ไปอีฟยังไงเลมอนไหม
อ้าวตัดเดียว
เออได้ได้ได้ปะเนี้ยผมว่ามันคนมาแล้วนะพี่
คนเขาบีบเลมอนใส่หมด
อืมใช่ว่ะ อันนี้เน็ตแต่อันนี้เน็ตแต่อันนี้สองร้อยห้าสิบเก้าบาท แต่จานบึ้มเลยนะฮะ อ่ะปิดท้ายด้วย
ไม่เลิกเกิดสองพันสิบหกแล้วแบบมันมันมันเป๊ะกับตรงอะไรนะ
ข้าวผัดปู ทานพร้อมแต่ปูครับ
ตรงอเวนเจอร์มาด้วยนะ
นะครับ
มาเลิก เลิก นี่
รีวิวฮะ รีวิวเนี่ยรีวิวเนี่ยทอดปูเนี่ย
ไป พัฒนาเอง ของมะนาวนะจ๊ะ
อีแล้วตักให้ทีเลยตักให้ทีเลยน้อยอยู่
มาลองกัน
โอ้นี่ผมเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับก็เดินออกมาเพิ่งเห็นนะครับอ๋อมีให้ดูการทอผ้าด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ อยู่ที่ป่าซางนะครับ นี่เขาก็จัดแสดงให้ดูนะครับเป็นจักร รุ่นเก่ารุ่นใหม่ อ่า นี่ทอผ้า จริงๆมานั่งถ่ายพ็อปทอผ้าตรงนี้มันก็จะได้ feel ชิคๆไปอีกแบบหนึ่งนะครับถือว่าเป็นมุมทอผ้า อันนี้ก็จะเป็นเครื่องทอผ้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่เขาก็เอามาโชว์นะครับ นี่เลย ว้าว อ่ะไว้เจอกันใหม่นะครับลุงทองคาเฟ่ ทำได้ดีเลยทีเดียวเชียว